ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบสอง ตุเอ่อเมษายน เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบแปด เมษายนเป็นสัปดาห์ที่ดาวมีการขยับย้ายอยู่นะครับถึงสี่ดวง แล้วเป็นการขยับย้ายที่มีความสัมพันธ์กับชาวลัคนาราศีพิจิกอยู่ไม่น้อยทีเดียว แน่นอนที่สุดนะครับดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนั้นได้โคจรนะครับได้โคจร ไปอยู่ในตำแหน่งที่ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด งานจะมีความโดดเด่นครับแต่แปลกมากครับมันเป็นความโดดเด่นที่คุณจำเป็นต้องแยกแยะนิดหนึ่ง สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นงานที่รับผิดชอบอยู่หลักๆนะครับจะมีความจุกจิกหรือความไม่ค่อยสบายใจเข้ามาอยู่บ้าง ต้องทำอะไรแบบเร่งๆรีบๆซึ่งบางทีก็ทำให้คุณมีความรู้สึกรำคาญอกรำคาญใจ แต่ในทางกลับกันดาวอาทิตย์ที่ไปอยู่ในตำแหน่งมหาอุดนี้ถึงแม้ว่าอยู่ในภพอริก็ตามแต่ก็ไปอยู่กับดาวศุกร์และดาวพุธและดาวอาทิตย์ มีโอกาส ที่จะไปหยิบจับหรือได้เริ่มอะไรบางอย่างซึ่งเป็นงานที่สองแรกๆอาจจะมีความขลุกขลักอยู่บ้างแต่ด้วยดาวอาทิตย์ที่เป็นมหาอุดนั้นแล้วก็โยกกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นปทุมเกณฑ์ มีโอกาสจะส่งผลดีในอนาคตนะครับ พฤหัสที่เป็นปทุมเกณฑ์ตรงนี้ไม่ธรรมดานะครับ ไปโยกกับดาวอาทิตย์หมายถึงมีคนให้การสนับสนุนมีโอกาสที่จะหยิบจับอะไรให้มันเป็นเงินเป็นทองได้ในอนาคต แต่อนาคตมันจะดีมันก็ต้องเริ่มจาก สิ่งที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้หยิบเบี้ยใกล้มือตรงนี้ซึ่งก็แน่นอนที่สุดครับมีอะไรหลายๆอย่างที่ดีรออยู่สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็ย้อนกลับมาที่ผมบอกว่ามันจะเป็นการทำอะไรแบบเร่งๆรีบๆสักนิดหนึ่ง ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณโคจรอยู่ในเรือนมรณะแล้วก็ไปอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าทำมุมปลายหอกกับชาวพิจิก อังคารกับมฤตยูทำมุมปลายหอกราหูเล็งลักนะครับระวังสุขภาพร่างกายนะโดยเฉพาะวันที่สิบสี่เมษายน อะไรที่ระวังได้ก็ต้องระวังขับรถขับราก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งสิบสี่เมษาเป็นวันที่ไม่ดีของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ วันจันทร์ที่สิบสองอังคารที่สิบสามการเงินการทองจะขยับดีจะมีโชคดีในเรื่องการเงินการทองหรือจะมีอะไรที่ดีๆเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง แล้วก็จะไม่ค่อยแฮปปี้นะครับในช่วงวันที่สิบสี่เมษายนนั่นก็คือวันพุธ วันพฤหัสวันศุกร์หลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นสบายใจขึ้นเลยมาถึงเสาร์อาทิตย์ที่มีโอกาสที่จะมีโชคดีในเรื่องการเงินการทองต่างๆนะครับมีโอกาสที่จะมองหาลู่ทางต่างๆแล้วสบโอกาสดีเป็นจังหวะที่ดีอย่างยิ่งสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ส่วนในเรื่องของความรักนั้นนะครับดาวเจ้าเรือนความรักเองนะครับโคจรไปอยู่กับดาวพุธอยู่กับดาวอาทิตย์แต่ไปอยู่ในเรือนอริ อารมณ์ผลักดันทางเพศจะมากทีเดียวศุกร์เองก็ไปโยกกับอังคารด้วยแต่ดาวมันโคจรแบบนี้นะครับอย่างมันจะมีจุกจิกหงุดหงิดไม่สบายใจขึ้นมาเหมือนกันบางคนอาจจะคิดถึงแฟนไม่ค่อยได้เจอกับแฟนเพราะว่าดาวคู่ไปอยู่ในเรือนอริแต่ความสัมพันธ์โดยรวมยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเพราะว่าดาวศุกร์เองก็โยกกับอังคารคู่มิตรขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านโชคดีสวัสดี
ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี